อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน 4.0 วันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวอีกหนึ่งลูกรักของเรานะครับ จริงๆผมใช้มานานมากแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีเวลารีวิวสักที จนวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมารีวิวแล้วกับเครื่องล้างจานของเรานั่นเอง โดยวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวเครื่องล้างจานของ Electrolux นะครับ รุ่นเนี่ยก็จะเป็น EFC 3862MS นะครับ ชื่อรุ่นยาวมาก ชื่อรุ่นให้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ไป search นะครับ หรือว่าไปตรวจสอบพวกสเปคกันได้ ต้องบอกงี้ก็คือผมเคยใช้เครื่องล้างจานมาแล้วนะครับ เครื่องหนึ่ง ซึ่งเครื่องนั้นจะเป็นเครื่องแบบ full size เลยนะครับ เป็นแบบเครื่องวางพื้นนะครับ เครื่องวางพื้นเนี่ยก็จะมี 2 ชั้นนะครับ ก็คือชั้นล่างกับชั้นบนเนาะ มันก็จะใส่ของได้เยอะมากกว่า แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมย้ายบ้านมาแล้วผมก็เปลี่ยนเครื่องล้างจานนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ตัวนั้นแล้ว แล้วก็จริงๆย้ายบ้านมาสักพักแล้ว มันมีปัญหาเรื่องการติดตั้ง คือผมก็ไม่รู้จะติดตั้ง แบบในแนวทางไหนยังไงดีนะครับ เพราะว่าตัวซิงค์ของผมเนี่ยมันจะต้องเจาะนะครับถึง 2 ชั้น ถึงจะใช้เครื่อง ล้างจานแบบตั้งพื้นได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยงั้นเราเปลี่ยนเป็นเครื่องล้างจานแบบตั้งโต๊ะไหม แต่ก็ต้องบอกงี้ก็คือเครื่องล้างจานตั้งโต๊ะเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะมีแค่ชั้นเดียวนะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยมันจะใส่จานได้แค่ชั้นเดียว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโตชิบ้ารุ่นหนึ่งนะครับที่มันใส่ได้2ชั้นคือหน้าตาคล้ายอันนี้มากเลยนะครับโตชิบ้ารุ่นนั้นเนี่ยก็สามารถใส่ได้2ชั้น แต่ว่าชั้นบนมันก็จะแคบหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่2ชั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะ improve ขึ้นในฟังก์ชันนะครับ โดย Electrolux ตัวที่ผมจะมารีวิวมันจะดีกว่าตัวโตชิบ้าตัวนั้นก็คือ1เนี่ยมันมีฟังก์ชันอบ มันอบจานได้แล้วนะครับ แล้วก็2เนี่ยมันสามารถแง้มฝาเครื่องหลังจากเครื่องทำงานเสร็จได้ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ตอนที่ผมใช้ซีเมนตอนนั้นเป็นซีเมนเนาะตอนนี้เป็นบอสแล้วบอสนะตอนนั้นที่ใช้เครื่อง full size เนี่ย มันยังไม่มีแง้มมันแง้มประตูไม่ได้แต่เนี้ยตัวนี้ทำได้นะครับของตัว Electrolux ตัวนี้นะครับ ออกมาน่าจะประมาณขายเนี่ยต้นปีเองนะครับ ผมน่าจะเป็นคนแรกๆที่ซื้อมา เพราะว่าตอนนั้นแบบพยายามจะหาของหาส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เรื่อง part การติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะทำแยกไปอีกคลาสหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวเครื่องล้างจานเนี่ยมัน detail ในการติดตั้งเนี่ยเยอะแล้วก็อุปกรณ์ในการแบบติดตั้ง เราจะเลือกว่าเราจะเดินสายยังไงเนี่ยค่อนข้างลำบาก ถ้า 3 อย่างที่มีเนาะเครื่องล้างจาน เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องล้างจานเนี่ยติดตั้งยากที่สุด เพราะว่าตัว position ในการวางเนี่ยมันต้องมีทั้งท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งปลั๊กไฟ แล้วมันก็ควรจะอยู่ใกล้ๆกับตัว ซิงค์ล้างจานนะครับเพราะว่าเวลาเรากินข้าวทานข้าวต่างๆเนี่ยนะถ้ามันอยู่ไกลเนี่ยมันจะทำให้มันเหนื่อยเวลา เรากินข้าวเสร็จเราเอาจานเข้าเครื่องเนี่ยมันจะลำบากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Electrolux นะครับไซส์เนี่ยมันจะประมาณเหมือนกับสามารถวางเคาน์เตอร์ได้นะครับนี่ประมาณนี้เนาะวางเคาน์เตอร์ได้มันจะเป็นไซส์แบบกลางๆนะครับไม่เล็กจนแบบเล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ขนาด full size ที่เป็นวางพื้น ตัวนี้เนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยมันจะมีพวกปุ่มต่างๆนะครับเช่นปุ่ม power นะครับก็คือเปิดเครื่องเนาะแล้วก็ปุ่มตั้งเวลานะครับแล้วก็รวมถึงพวกฟังก์ชันแล้วก็ตัว play กับ pause นะครับใช้งานง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรเยอะแยะจุกจิกนะครับแล้วก็ปุ่มเนี่ยก็เป็นแบบเป็นตัวปุ่มเนาะไม่ได้เป็นหน้าจอ LCD ซึ่งอันนี้ดีนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบหน้าจอตัวทัชสกรีนพวกนี้มันอาจจะไม่ทนได้แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันโอเคละนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนดีกว่านะน่าจะเป็นประมาณไหนแต่ว่าผมใส่จานเรียงจานอะไรไปเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะล้างนะครับแต่เรามาดูเบื้องต้นก่อน อันนี้จะเป็นข้างในของเขาข้างในเนี่ยมันจะเป็นฝาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสแตนเลสแต่ว่าตรงเนี้ย ตรงข้างในเนี่ยมันเป็นพลาสติกอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นที่ผมใช้ซีเมนต์อ่ะมันจะเป็นสแตนเลสหมดเลย นะครับข้างล่างเนี่ยอันนี้เป็นพลาสติกอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งเนาะแต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ยังห่างกันค่อนข้างเยอะข้างล่างเนี่ยเราจะสามารถเรียงจาน เรียงชามได้จำนวนมากตรงนี้นะครับแล้วก็เรียงไปเลยนะครับจานเนี่ยก็จะเรียงตรงนี้ได้เลยนะผมก็ทำไว้นะครับแล้วก็พวกชามเนี่ยผมพยายามจะใส่พวกตรงนี้ หม้อเนี่ยผมว่าใส่เข้าไปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีคลิปแยกอันหนึ่งว่าอะไรควรใส่อะไรไม่ควรใส่บ้างแล้วก็พวกแก้วน้ำต่างๆก็คือใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปในส่วนของอะไรใส่ได้อะไรใส่ไม่ได้แล้วก็ในส่วนของวิธีการทริคในการเรียงจานอะไรประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวใบพัดเนี่ย ในการหมุนน้ำนะครับหมุนได้นะครับมันก็จะปล่อยน้ำมาตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งใบพัดนะครับตัวนี้เป็น2ชั้นเนาะตัวนี้เป็น2ชั้นแต่ชั้นบนเนี่ยมันจะแคบนิดนึง ข้างบนเนี่ยก็จะใส่พวกถ้วยนะครับเล็กๆได้นะครับใบเล็กๆได้แล้วก็จะมีที่ใส่จานอันนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะผมชอบที่ใส่จานของตัวบอสเนี่ยผมได้เป็นตะกร้าซึ่งมันเวลาเสียบช้อนต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยรู้สึกว่ามันลำบากนิดนึงแต่เนี้ยมันจะเป็นแบบวางแบบนี้นะครับนี่ชั้นหนึ่งเนาะอันนี้ชั้นที่2เราจะมีข้างไอ้ตรงเนี้ยอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นล่าง มันสามารถใส่ได้2ชั้นนะครับ แล้วก็ข้างๆเนาะข้างนี้ข้างซ้ายข้างขวาจะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีซีลยางต่างๆเนี่ยมาให้ นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาซูมกันดีกว่ามีตรงนี้นิดนึงเนาะก็คือตัว ที่ใส่น้ำยานะครับผมก็จะมีบอกประมาณนี้ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการใส่ผงล้างจานเนี่ยก็จะใส่ตรงนี้ได้เลยก็จะมีขีด maximum ตรงนี้นะครับ มีขีด maximum ตรงนี้ให้แล้วก็ถ้าจะใส่ก้อนล้างจานก็จะก็ใส่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไงอะฝาตรงนี้มันจะ เด้งป๊อกเปิดให้อยู่ดี อย่างนี้นะครับส่วนถ้าใครต้องการที่จะใส่ในส่วนของ น้ำยาแวววาวเนี่ยก็คือใส่ตรงนี้เนาะครับแล้วก็หมุนแล้วก็เปิดปึ๊บออกมานะครับอันนี้ก็จะใส่น้ำยาแวววาวได้นะเราจะสามารถเห็นว่ามันสามารถปรับตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นแบบตอนนี้เนี่ยผมปรับเป็นประมาณเท่าไหร่อ่ะ3อยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะปรับ4แล้วก็เอามือบิดตรงนี้ได้เลยมันก็จะไปที่เลข4นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครต้องการให้ ตัวน้ำยาเนี่ยมันออกมากออกน้อยขนาดไหนนะครับเสร็จแล้วก็ปิดเนาะ ปิดปึ๊บแล้วก็ถ้าเติมผงอ่ะแล้วก็ปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยทุกเครื่องมันจะมีประมาณนี้ก็คือ ด้านข้างเนี่ยมันจะมีตัวทำความร้อนนะครับคอนเดนเซอร์เอาไว้อบจานนะครับตรงนี้มาดูกันแบบชัดๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใส่เกลือนะครับเบื้องต้นเราก็ต้องใส่เกลือเพื่อปรับสภาพน้ำตรงนี้นะครับ ใส่เกลือตรงนี้เนาะ มาใส่เสร็จแล้วก็ปิดไป ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตะแกรงนะครับกรองเศษอาหารนะครับตรงนี้ แล้วก็ถ้าใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่เลอะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันเลอะมีเศษอาหารเนี่ยพยายามล้างนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะสะสมความสกปรกแล้วก็จะมีกลิ่นออกมาได้นะครับ โอเค แล้วก็ข้างบนเนี่ยอย่างที่เราบอกเนาะมันก็จะมีใบพัดที่ จะเป็นของข้างบนอีกทีหนึ่งเวลาใช้งานเนี่ยอย่าลืมเอาอันเนี้ย จิ้มไปตรงท่อด้วยนะไม่งั้นน้ำมันไม่เข้านะครับตรงท่อตรงนี้ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงล้างจานนะครับวันนี้ผมใช้เป็นของ Homestar เนาะเพราะว่า จริงๆไม่จริงๆ Homestar เองก็สะอาดเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันก็ย่อมเยา จะเทไปเลยก็ได้หรือว่าจะใช้ช้อนตักก็ได้ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ปิด บอกเพิ่มเติมนะครับก็คือตัว ผงล้างจานเนี่ยต้องใส่ทุกรอบนะครับ ต่อการใช้งานเนาะแล้วก็น้ำยาแวววาวเนี่ย มันใส่ไว้แล้วก็ใช้ได้หลายๆครั้งนะครับ ถ้ามันหมดเนี่ยตัวเครื่องมันจะเตือนนะครับรวมถึงเกลือเองก็ด้วยเหมือนกันนะครับเกลือเนี่ยน่าจะใส่ถี่น้อยที่สุดนะครับก็ใช้งานได้หลายๆครั้งต่อการเติม1ทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับก็เริ่มต้นก็ปิดฝาก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็กดปุ่มก่อนนะครับเพื่อเปิดปึ๊บ ถ้ากดปุ่มเสร็จแล้วนะครับตัวเครื่องด้านซ้ายเนี่ย นะครับหน้าจอเนี่ยเขาจะบอกว่าทำงานใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ยผมตั้งไว้ที่ normal นะครับใช้เวลา2ชั่วโมง20นาทีนะครับในการ ล้างต่อ1ครั้งนะครับตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับบอสที่ผมใช้เนาะเพราะว่ามันไม่มีตัว time save ที่จะลดเวลาการล้างไปได้นะครับหรือว่าจะ intensive ที่จะล้างเพิ่มขึ้นนานขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือ fix เลยนะครับเป็นค่าตามนี้เลย โปรแกรมกันดีกว่านะครับตัวโปรแกรมเนี่ยเรามีอะไรบ้างเนาะก็คือ เริ่มมาแรกเนาะ ตัวแรกนะครับก็คือเหมือนกับ ล้างน้ำหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยจะใช้เวลา 15 นาทีนะครับ ก็คือเอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างแล้วก็หมุนๆฉีดๆเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จบการทำงานไม่ได้มีการใช้ น้ำยาแวววาวนะครับ หรือว่าไม่ได้มีการใช้ตัวที่เป็น อบใหญ่อย่างใดนะครับ ต่อมาเนี่ย Quick นะครับ Quick เนี่ยก็คือเร่งด่วนนะครับรีบก็ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะปล่อยตัวผงมาล้างด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้อบนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำยาแวววาว ก็คือล้างแบบ รีบล้างอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันยังมีน้ำเกาะอยู่ ต่อมาก็จะเป็นตัว normal นะครับ นี้เป็นตัวที่น่าจะใช้กันเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ ทำงานแบบ full function นะครับ มีทั้ง เอาน้ำมาล้างนะครับ ใช้ตัวน้ำยาแวววาว แล้วก็อบด้วยนะมาจะเป็นโหมด Eco นะครับ ก็ประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับ แต่ว่าใช้เวลาอย่างนานนะครับ 3 ชั่วโมง 50 นาที ส่วนมากก็น่าจะไม่ได้เลือกโหมดนี้กันนะครับ ต่อมาเป็น Delicate นะครับ Delicate ก็เหมือนกับล้างตัวพวกแก้วเนี่ย มันก็จะใช้ ความร้อนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ละโหมดจะใช้ความร้อนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการล้างเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าคราบมันไม่ได้ติดหนักมาก แล้วก็เป็นแค่พวกแก้วต่างๆเนี่ยชั่วโมง 35 ก็โหมดนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Hygiene นะครับ Hygiene เนี่ยก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีฟังก์ชันในการล้างเครื่องมาให้นะครับ Machine Care 2 ชั่วโมง 15 นาที แต่ว่าวันนี้นะเราก็จะเลือกเป็น normal นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะครับ หลังจากเราล้างเสร็จกันดีกว่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกด start นะครับ เสร็จแล้วเครื่องก็จะเริ่ม drain น้ำออกนะครับ แล้วก็เริ่มทำขบวนการพวกสูบน้ำเข้า ล้างนะครับ แล้วก็ อบ แล้วก็จนเสร็จเนี่ยเครื่องจะเปิดฝาให้อัตโนมัตินะครับ ก็ระหว่างรอนะครับ เรามาคุยกันดีกว่าเนาะว่า ถ้าเครื่องล้างจานเนี่ยใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยเราจะซื้อดีหรือเปล่านะ บ้านเราควรมีเครื่องล้างจานหรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ข้อมูลไว้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ1เนี่ยเครื่องล้างจานเนี่ยมันยังมีบางอย่างเนาะที่เรายังต้องทำอยู่นะครับ อย่างเช่น การเขี่ยเศษอาหารออกจากจานนะครับ ข้อนี้เนี่ยยังไงเครื่องล้างจานน่ะก็ต้องทำด้วยเหมือนกัน มันไม่ใช่แบบเฮ้ยเศษอาหารโยนมันเข้าไปนะครับ กระดูกก็โยนเข้าไป มันไม่ได้มีใบมีดใบเลื่อยอะไรที่มันสามารถตัดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันแค่เลอะเม็ดข้าวนิดๆหน่อยๆอ่ะจริงๆผมก็ยังอยากให้ล้างน้ำไปสักทีหนึ่งก่อนเนาะเครื่องมันจะได้แบบไม่ต้องทำงานแบบหนักหนามาก แล้วก็เครื่องเองเนี่ยถ้ามันติดกันจริงๆเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ คือน้ำร้อนเนี่ยส่วนมากจะออกแหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่แบบเอ้ยยังข้าวติดเม็ด2เม็ดอะไรพวกนี้นะครับนี่แน่หน่อยเนาะแต่ถ้าเราล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ ล้าง1น้ำก่อนเนี่ยจะยิ่งดีนะครับ แต่ว่าแล้วก็ถ้าล้างมือเนี่ยก็คือมีล้างน้ำเปล่า1น้ำเนาะแล้วก็ใช้พวกตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยล้างเนาะก็ใช้มือล้างน้ำยาล้างจานต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อหนึ่งที่น่าจะต้อง concern เนาะก็คือตัว Scotch-Brite นะครับเพราะว่า Scotch-Brite เนี่ย เราเปลี่ยนบ่อยขนาดไหนเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอกผมเองก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเหมือนกันที่มันจะสะสมเชื้อโรคเนาะแต่ถ้าเครื่องล้างจานเนี่ยมันล้างตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องมีตรงนั้นที่จะมา concern นะครับต่อมาก็คือเครื่องล้างจานเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่เขาสามารถล้างที่เป็นน้ำร้อนได้นะครับน้ำร้อนที่เขาใช้ล้างเนี่ยยังไงเราไม่สามารถเอามาล้างแบบ ล้างมือล้างจานธรรมดาได้พวก60องศา70องศาเนี่ยแล้วก็ถ้าใครแบบมีทำเล็บนะครับหรือว่าแบบผิวอ่ะมันแพ้ง่ายพวกแพ้น้ำยาล้างจานง่ายๆเนี่ยตัวเนี้ยก็คือ work เลยนะมันเราก็ไม่ต้องทำใช้มือเองแล้วนะครับแต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งก็คือยังไงก็ต้องเขี่ยเศษอาหารก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะล้างน้ำสักหนึ่งน้ำก่อนจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ย เขี่ยเศษอาหารเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนเดิมเนี่ยฉันก็ไม่อยากทำก็อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครมองว่าเอ้ยแค่เขี่ยเศษอาหารเนี่ยมันโอเคมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้โอเคเลยแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเครื่องล้างจานเนาะก็คือ มันคล้ายๆเหมือนกับตู้เก็บจานได้ระดับหนึ่งนะครับเราสามารถเหมือนกับถือว่าเรากินเราอยู่กันไม่กี่คนเนาะเรากินปกติเรามื้อหนึ่งเราต้องล้างเนี่ยไงก็ต้องล้างไว้ไม่งั้นมันสกปรกแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถล้างน้ำเบื้องต้นแล้วก็ใส่ตัวเครื่องล้างจานไปก่อนได้เราครบ3มื้อเนี่ยเราค่อยล้างทีเดียวเนี่ยตอนกลางคืนนะครับหรือตอนเย็นหลังจากเราทานข้าวมื้อที่3เนี่ยก็ได้นะครับสบายมากนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเก็บจานไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีปาร์ตี้อะไรต่างๆนานาโอ้โหจะมานั่งล้างทีละอันเนี่ยเหนื่อยแน่นอนก็สามารถใช้ตัวเนี้ยได้เลยนะครับก็คือว่าสบายๆมากผมเองก็เป็นคนที่ใช้มาแล้วค่อนข้างจะ happy เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันสบายขึ้นอ่ะมันสบายขึ้นเยอะไม่ต้องมานั่งล้างจานทีละมื้อแต่ละมื้อล้างจานบ่อยๆนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งเนาะก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้ามันอบได้เนี่ยจานที่ออกมามันแห้งสนิท ต้องบอกงี้นะครับก็คือถ้าเป็นกระเบื้องอะไรพวกนี้เนาะแห้งสนิทเลยเราไม่ต้องมาถ้าใครบางคนเนี่ยอยากเก็บช้อนแบบแห้งๆอย่างนี้เนาะถ้าล้างมือเนี่ยยังไงก็ต้องเอาผ้ามาเช็ดนะครับผ้าก็ต้องล้างบ่อยๆซักบ่อยๆก็ไม่ค่อยสะอาดนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือออกมาแห้งเลยนะครับเราสามารถซื้อพวกแบบที่วางช้อนแบบแนวแบบอีเกียแล้วก็วางไปได้เลยเนาะเพราะว่ามันไม่อมน้ำแล้วนะครับมันสะอาดเอี่ยมเลยนะครับรวมถึง ถ้าเครื่องล้างจานเนี่ยคราบมันๆที่ล้างมือมันไม่ออกเนี่ยตัวเนี้ยมันออกได้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรารอดูอีกทีเนาะว่าเขาทำงานเสร็จตอนไหนเดี๋ยวเรากลับมา ดูกันดีกว่าอันนี้คือเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จนะครับจริงมันจะมีเสียงด้วยที่ดังประมาณ30วิตัวเครื่องก็จะบอกว่า N นะครับเรียบร้อยแล้ว รวมถึงฟังก์ชันที่ดีมากก็คือเขาจะแง้มฝาให้นะครับเครื่องล้างจานเนี่ยถ้าแง้มฝาเนี่ยภาชนะข้างในเครื่องล้างจานเนี่ยก็จะแห้งไวยิ่งขึ้นนะครับ นี่แง้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย แห้งเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยแทบไม่มีน้ำเกาะตัวเครื่องเลยนะครับรวมถึงตัวจานเองด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เราจะเห็นได้ว่า สะอาดนะครับเรียบร้อยทุกอันนะครับรวมถึงตัวพลาสติกเองเนี่ย จริงๆก็แห้งเหมือนกันนะครับตัวพลาสติกเองเนี่ยที่มีความมันแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันล้างยากนะครับตัวนี้ก็แห้งเหมือนกันนะครับ โอเคที่เหลือเนี่ยก็ถือว่า โอเคเหมือนกันนะครับชามกำลังอุ่นๆเลยนะครับแต่ว่าเปิดมาแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับแล้วก็อันเนี้ยไม่ต้องเช็ดเลยนะครับเราก็สามารถเก็บไปได้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงข้างบนนะครับข้างบนพวกช้อนต่างๆเนี่ยก็แห้งสนิทเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับแต่ว่าจะมีบางอันเนาะอย่างเช่นตัวพลาสติกเนี่ยมันอาจจะยังมีน้ำเกาะอยู่นะครับตรงนี้บ้างนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นข้อจำกัดของพวกพลาสติกต่างๆนะครับตรงส่วนนี้ นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นรีวิวเบื้องต้นคร่าวๆนะครับของตัวเครื่องล้างจานนะครับ ก็ถ้าท่านใดเนี่ยหรืออยากสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมอาจจะตอบให้เบื้องต้นแล้วก็ถ้า feedback ดีนะครับมีคำถามเข้ามาเยอะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิป QA ถามตอบแยกให้อีกคลิปหนึ่งอ้าวลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวราคาเนี่ยอาจจะทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับแล้วก็รวมถึงบอกราคาเบื้องต้นเนาะแต่ว่าณตอนนั้นผมซื้อมาเนี่ยประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับประมาณ 8-9 พันปลายๆนะครับราคาประมาณนี้นะครับแต่ว่าซื้อตอนนั้นซื้อแรกๆนะครับตอนนี้น่าจะมีลดราคาไป บ้างแหละนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับพ่อบ้าน 4.0 ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ